สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องเกษตรอินทรีย์ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูนะ นาข้าว 17 ไร่อายุตอนนี้ 25 วันนะ ข้าวพันธุ์เบอร์ 5 ใครทำอะไรเอ่ยแวบ ตึม
หมดงามเนี่ยมันงามใจหายเลย
ดูสิอันนี้ต้องซ่อมนะเขาเรียกซ่อมข้าวแต่สมัยนี้เขาโยนกันแล้ว ออกแต่เช้าเลยวันนี้ กี่โมงแล้วเนี่ยยังไม่7 โมง
ก็เดี๋ยวก็จะไปโน่นมาก็เอาก็ไป ก็จะฉีดยา
นี่ข้าว25 วันวันนี้25 วันมีแต่เป่งนี้ใช่ไหม เป่งเล็กๆของกระทงนี้นะกระทงนี้กี่ไร่
ไล่
ไร่1 ไร่ 1 ไร่ เดี๋ยวดูนะดูเขาถอนนะ ถอนง่ายไหม
ดินพุ
ดินเขาเรียกดินพุอีกแล้ว ดินพุภาษาเราดินพุ นี่โยนเอานะโยนเดี๋ยวมันก็ติดกี่วันมันก็ติดละ
3 วันนี่มันก็ตั้งต้นแล้ว
3 วันตั้งต้น นี่3 วันก็ตั้งต้น ออกแต่เช้ารีบซ่อมซะก่อนเพราะวันนี้จะไปธุระแม่จะไปธุระ ปึ๊บ อันนี้ข้าวได้ปุ๋ยไป1 เที่ยว ได้4Treeไป1 เที่ยวแล้วก็หมักด้วยอะมิโนบราวน์
งามใจหายเลย
โอ้โหขออีกทีดิ
งามใจหายเลย <laughs> ดูที่เนี่ย คล้ายๆมันแห้งอะ เท่าที่แห้งมันจะงามดี
ที่ดินแห้งหมายถึงตอนที่
ตอนที่เรา
เก็บเกี่ยวเสร็จ
จะฉีดยาหญ้าปล่อยแห้ง
อ๋อ
ทีนี้ที่มันก็
ตอนจะฉีดยาหญ้าก็อายุประมาณ9 วัน 10 วัน 7 วันอะไรเงี้ย
แล้วปล่อยแห้งไว้แล้วทีนี้ พอฉีดแล้วก็เอาน้ำขึ้น
ฉีดหลังฉีดแล้วสมมุติเราฉีดวันที่10ไม่ใช่สมมติเรื่องจริงเราฉีดวันที่10แล้วเราก็วิดน้ำขึ้นเลยหลังฉีดเสร็จ
คือ อีก2 วัน
อ๋ออีก2 วัน
2 แดด
2 แดด
ให้ยาหญ้ามันรัดไอ้หญ้าให้ แห้งก่อนแล้วก็เราก็เอาน้ำใส่
โยน
ข้าวแห้งนะมันผลดีทีนี้ว่า ตอนฉีดยาหญ้าเนี่ยถ้ามันเลี้ยงน้ำซะให้ถึงแล้วก็ นั่นก็จะไม่เป็นแอ่งเลย
อืม
ทีนี้มันมาขาดน้ำ
ก็คืออยู่ที่เราเนี่ยเลี้ยงน้ำ
เลี้ยงน้ำก็ไอ้คนที่ฉีด มันว่าอ้าวข้าวป้าทำไมเป็นอย่างนี้ฉีดยาอะไร
อืม
บอกก็เอ็งฉีดอ่ะทีนี้ไอ้บอยไม่ได้กักน้ำ
อืม
มันไม่ได้ดูไงตรงนี้
อืม
เนี่ยมันก็เน่า ทีนี้มีน้ำก็เน่า
อ๋อข้าวเนี่ยมันมีแต่มันเน่า มันไม่มีน้ำ
มันไม่มีน้ำไงก็หญ้ามันรัดไง
อืม
หญ้าที่เราฉีดนะมันก็รัด
อืม
ถ้ามีน้ำแล้วมันก็จะ หญ้ามันก็จะละลายไปกับน้ำเยอะมันก็จะไม่เป็นอะไร
อืม โอเค พูดเลย
ก็ฉีดยาหญ้าได้2 แดดแล้วก็เอาน้ำขึ้น เอาน้ำขึ้นแล้วไม่ให้ขาดระยะที่เรานั่นหญ้านะไม่ให้ขาด
อ่า
ไม่ขาดและข้าวมันก็จะเสมอ
ข้าวจะเสมอแบบนี้ นี่เห็นเปล่าไม่ต้องซ่อมเลย อันนี้
ไม่ต้องทำนั่นนะย่า
อ่า
ไม่ต้องโยน